นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะสมเยพุทโธภะคะวาสาวัตถิยังวิหรติ เชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมติติ อนุสนธิพระวินัยเทศนามีปุพพาปละสืบเนื่องเป็นลำดับมา วาระนี้จะวิสัชนาในเภสัชสิกขาบทที่สามแห่งปัตตวรรคนิสกิยกันสืบไป ดำเนินความตามนิวินัยเทศนาในสิกขาบทที่ สามว่าเตนะสมเยพุทโธภควา <coughs> สมัยเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของคหบดีอนาถปิณฑิกะ เขตพระนครสาวัตถีครั้นนั้นพระ ปินปิลินทวัชชะ กำลังให้คนชำระเงื้อมเขาที่กรุงราชคฤห์ประสงค์จะทำเป็น เสนาสนะสถานที่สำราญสำราญอิริยาบถ พอดีพระเจ้าพิมพิสารจอมพล มคธรัฐเสด็จมาเข้าไปหาท่าน ปิลินทวัชชะ ถึงที่ครั้นแล้วทรงอภิวาทประทับนั่งเหนือราชอาสน์ตรัสถามว่ากิงพันเตเถโรพระคุณเจ้ากำลังให้เขาทำอะไรอยู่เจ้าข้า พระปิลินทวัชชะ ถวายพระพรว่าอาตมาภาพ กำลังให้เขาชำระเงื้อมเขาประสงค์จะทำเป็นเลนะสถานที่เล้น ก็พระคุณเจ้าจะต้องการคนผู้ทำการในอารามบ้างไหม ท่านถวายพระพรว่าคนผู้ทำการในอารามสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ายังมิได้ทรงอนุญาตถ้าเช่นนั้นพระคุณเจ้าจงโปรดทูลถามพระพุทธองค์ ดูแล้วแจ้งให้โยมทราบด้วย ท่านพระปิลินทวัชชะรับพระบรมราชโองการ แล้วรับ แล้วยังพระพิมพิสารให้ทรงเห็นแจ้งให้สมาทานอาหารบันเทิงพระทัยด้วยธรรมิกถา ครั้นเท้าเธอลุก เสด็จลุกจากราชอาสน์ถวายอภิวาทธรรมประทักษิณ เสด็จกลับแล้วท่านจึงส่งสมณทูตไปในสำนักพระผู้มีพระภาค เจ้ากราบทูลพระปฏิบัติว่าพระเจ้าพิมพิสารมีพระราชประสงค์ จะถวาย คนผู้ทำการในอารามข้าพระพุทธเจ้าจะพึงปฏิบัติอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า รับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์เนื่องด้วยเหตุเป็นมูลเขาแรกอุบัติ ทรงทำ ทรงแสดงธรรมีกถาแล้วมีพระพุทธานุญาตว่า อนุชานามิภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตอนุญาต ให้ผู้ทำการในอารามนั้น ผู้ตถาคตอนุญาตให้มีผู้ทำการในอารามดังนี้ ครั้นรุ่งขึ้นเป็นวันคำลบสองจอมเส เสนานี จอมเสนีพิมพิสารเสด็จคมนาการไปหาท่านพระปิลินทวัชชะ ทรงอภิวาทแล้วประทับนั่งเหนือพระราชอาสน์ มีพระราชปุจฉาถามว่าข้าแต่พระคุณเจ้า คนผู้ทำการในอารามสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตแล้วหรือ เมื่อพระผู้เป็นเจ้าถวายพระพรว่าทรงอนุญาตแล้วจึงตรัสว่า ข้าพเจ้าขอถวายคนทำการในอารามแก่พระคุณเจ้า เมื่อพระองค์ทรงรับปฏิญาณถวายคนผู้ทำการในอารามฉันนี้แล้วทรงลืมเสีย <coughs> ครั้นต่อมาเป็นเวลานาน ทรงหวนระลึกขึ้นได้จึงตรัสถามอมาตย์ ผู้สำเร็จสรรพราชกิจผู้หนึ่งว่าดูก่อนพนาย คนผู้ทำการในอารามที่เราได้รับปฏิญาปฏิญาณจะถวายแก่ พระคุณเจ้าปิลินทวัชชะนั้นเราได้ถวายไปแล้วหรือ ขอเดชะยังไม่ได้พระราชทานพระพุทธเจ้าข้า ทรงซักไซ้สืบไปว่านับแต่วันที่เราออกปากถวาย ล่วงมาถึงวันนี้ได้กี่ราตรี ท่านท่านมหาอมาตย์นับราตรีแล้วกราบทูลว่าห้าร้อยราตรีพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนพระนายถ้าเช่นนั้นจงจัดถวายท่านไปห้าร้อยคน ท่านมหาอมาตย์รับพระบรมราชโองการแล้วก็จัดคนผู้ทำการในอาราม ไปถวายท่านพระปิลินทวัชชะห้าร้อยคน หมู่บ้านของพวกคนผู้ทำการในอารามได้ปลูกสร้างอยู่แผนกหนึ่ง คนทั้งหลายจึงเรียกบ้านตำบลนั้นว่าบ้านอารามิกะบ้าง บ้านปิลินทวัชชะบ้าง เตนะโขปนะสมเยก็โดยสมัยนั้น ท่านพระปิลินทวัชชะเป็นพระประจำสกุลในหมู่บ้านตำบลนั้น ต่อมาเวลาเช้าวันหนึ่งท่านครองผ้าอันตราวาสกและถือบาตรจีวรเข้าไปบิณฑบาต ยังหมู่บ้านตำบลนั้น ได้เข้าไปถึงเรือนผู้ทำการในอารามผู้หนึ่ง แล้วนั่งบนอาสนะที่เขาจัดถวายประจวบกับเวลานั้น ในหมู่บ้านตำบลนั้นมีงานมหรสพรื่นเริงพวกเด็กๆชวนกันตกแต่งกายา ประดับประดาด้วยเสื้อผ้าแพรพันพากันไปดูงาน ขณะนั้นธิดาของสตรีผู้ทำการในอารามผู้หนึ่งเห็นเด็กๆพวกอื่นตกแต่งกายประดับมาลาจึงร้องไห้อ้อนว่าขอคุณแม่จงให้ดอกไม้แก่หนู จงให้เครื่องตกแต่งกายแก่หนูท่านพระปิลินทวัชชะ จึงถามสตรีผู้มารดาเด็กหญิงว่า เด็กหญิงคนนี้ร้องอ้อนอยากได้อะไรนางกราบเรียนว่าพันเต ข้าแต่พระคุณเจ้าเด็กหญิงคนนี้เห็นเด็กเด็กๆคนพวกอื่น เขาตกแต่งกายาประดับมาลาจึงร้องอ้อนว่า ขอจงกรุณาให้ดอกไม้และเครื่องแต่งกายแก่หนูดิฉันจึงปลอบโยนว่าเราเป็นคนเข็ญใจ จะได้ดอกไม้และเครื่องแต่งกายมาจากไหนเล่าพระปิลินทวัชชะได้ฟัง <coughs> ได้ฟังดังนั้นจึงเอื้อมพระหัตถ์ หยิบหมวกฟางใบหนึ่งส่งให้แล้วสั่งกำชับว่า จงสวมลงที่ศีรษะของเด็กหญิงนั้น นางก็ปฏิบัติตามคำสั่ง หมวกฟางนั้นก็พันกลายเป็นระเบียบระเบียบดอกไม้ทองคำ ดูคมขำงามน่าชม เป็นที่นิยมของผู้ได้ทัศนาการ แม้ในพระราชฐานก็หามีไม่ ชาวบ้านทั้งหลายจึงกราบทูลแด่พระเจ้าพิมพิสารว่าขอเดชะ ระเบียบดอกไม้ทองคำที่เรือนของคนทำการในอารามชื่อโน้นงดงาม น่าดูน่าชมทุกประการแม้ในพระราชฐานก็หามีไม่ เขาเป็นคนเข็นใจจะได้มาจากไหนก็ต้องได้มาด้วยโจรกรรมแน่นอน ฝ่ายจอมอดิศรพิมพิสารจึงรับสั่งให้จองจำสกุลคนผู้ทำการในอารามนั้น ครั้นรุ่นเช้าท่านปิลินทวัชชะ ครองผ้าอันตราวาสกแล้วถือบาตรจีวรเข้าไปในบิณฑบาตถึงบ้าน ปิลินทวัชชะเป็นครั้งที่สองเมื่อเดินบิณฑบาต ไปตามลำดับตรอกในแถบนั้น ผ่านไปทางเรือนคนผู้ทำการในอารามผู้นั้น ครั้นแล้วถามคนที่คุ้นเคยกันว่า สกุลคนที่ทำการในอารามนี้ไปเสียที่ไหน เมื่อได้ทราบว่าถูกจองจำเพราะเรื่องระเบียบดอกไม้ทองคำ พระผู้เป็นเจ้าจึงเข้าไปสู่พระราชนิเวศ นั่งเหนืออาสนะที่เขาจัดถวายฝ่ายพระเจ้าพิมพิสารจอมเสนาก็เสด็จเข้าไปหาท่าน ทรงอภิวาทแล้วประทับนั่งเหนือราชอาสน์อันสมควรส่วนข้างหนึ่ง ท่านพระปิลินทวัชชะถวายพระพรถามว่าสกุลคน ผู้ทำการในอารามนั้นถูกพันธนาการด้วยเรื่องอะไร เมื่อท้าวเธอตัดตอบว่าสกุลนี้ถูกจองจำก็เพราะ ที่เรือนของเขามีระเบียบดอกไม้ทองคำ อย่างงดงามน่าดูน่าชมแม้ที่ในวังก็ยังไม่มี ก็นี่เขาเป็นคนเข็นใจจะได้มาจากไหนเป็นต้องได้มาโดยโจรกรรมแน่ละดังนี้ ทันใดนั้นพระปิลินทวัชชะก็อธิษฐาน <coughs> ปราสาทของพระเจ้าพิมพิสารให้เป็นทอง ปราสาทก็กลายเป็นทองไปทุกตอนแล้วถวายพระพรถามว่า ขอถวายพระพรก็นี่ทองดูมากมายมหาบพิตรได้มาจากไหน ท้าวเธอท้าวเธอตรัสว่า <coughs> ข้าพเจ้าทราบแล้วนี่เป็นอิทธานุภาพของพระคุณเจ้าดังนี้ แล้วก็ มีพระราชบัญชารับสั่งให้ปล่อยสกุลคนทำการในอารามนั้นพ้นพระราชอาญา ฝ่ายชาวบ้านทั้งหลายทราบข่าวว่า ท่านพระปิลินทวัชชะ แสดงอภินิหารจึงเป็นธรรมอันยิ่งของมนุษย์ในบริษัท พร้อมทั้งพระราชาต่างพากันยินดีเลื่อมใสยิ่งนัก จึงนำเภสัชจึงนำเภสัชห้าอย่างคือเนยใสเนยข้นน้ำผึ้งน้ำมันน้ำอ้อยมาถวายแต่ความจริงตามปกติ ท่านพระปิลินทวัชชะก็ได้เภสัชทั้งห้านี้เป็นประจำอยู่เสมอ ท่านจึงแบ่งส่วนที่ได้มามาถวายบริษัท ส่วนบริษัทของท่านก็เป็นผู้มากๆเก็บเภสัชที่ได้มาไว้ในกระถางบ้างในหม้อน้ำบ้างจนเต็ม แล้วบรรจุลงในหม้อกองน้ำบ้าง ในถุงยามบ้างแขวนไว้ที่หน้าต่างเภสัชเหล่านั้นก็เยิ้มซึม แม้สัตว์จำพวกหนูก็วิ่งผ่านไปทั่ววิหาร พวกชาวบ้านที่เที่ยวเดินชมไปตามวิหารพบว่า ผู้เที่ยวเดินชมไปตามวิหารพบเข้าจึงพากันครหาว่าพระสมณะเหล่านี้มีเรือนคลัง ในเหมือนท้าวไทยพิมพิสาร ฝ่ายภิกษุทั้งหลายได้ยินพวกชาวบ้านโพลธนาฝ่ายพระผู้เป็นเจ้าที่มักน้อยสันโดษมีความละอายใคร่ต่อสิกขาต่างก็ติเตียนว่าจะนายภิกษุทั้งหลาย จึงพอใจในความมักมากเช่นนี้เล่าแล้วกราบทูลความเรื่องนั้นแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ทรงสอบถามหมู่ภิกษุจนได้ความจริงทุกประการ จึงมีพระพุทธบัญหารโปรดให้ยกสิกขาบทนี้ ขึ้นสู่พระปาติโมกข์เป็นพุทธอาณาดังนี้ ยานิโขปนะตานิคิลานานังภิกขูนังนิสกียังปาจิตติยัง อันหนึ่ง เภสัชอันควรลิ้มของภิกษุผู้อาพาธคือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยภิกษุรับประเคนของนั้นแล้วพึงเก็บไว้ฉันได้เจ็ดวันเป็นอย่างยิ่ง ภิกษุให้ล่วงกำหนดนั้นไปเป็นนิสกียปาจิตตี ก็ในสิกขาบทนี้มีคำอธิบายดังต่อไปนี้ภิกษุผู้อาพาธป่วยไข้ไม่ผาสุก ประกอบด้วยทุกขเวทนา จำเป็นต้องปรารถนาเภสัชเป็นเครื่องบำบัดอาพาธ สมเด็จพระบรมศาสดาทรงอนุญาตเภสัชห้าคือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย ก็เนยใสเนยข้นสองอย่างนั้นเขาทำมาจากน้ำน้ำนมโคน้ำนมแพะน้ำนมกระบือก็มี อันหนึ่งมังสะของสัตว์เหล่านี้ อันหนึ่งมังสัตว์ของสัตว์เหล่าใดที่เป็นกัปปิยะแม้ทำจากน้ำนมสัตว์เหล่านั้นก็ใช้ได้ น้ำมันนั้นเขาสกัด ออกมาจากเม็ดเมล็ดงาเมล็ดพันธุ์ผักกาด เมล็ดมะซางเมล็ดละหุง สกัดจากเปลวสัตว์ก็มี <coughs> น้ำผึ้งคือรสหวานที่แมลงผึ้งทำส่วนน้ำอ้อยนั้นได้แก่รสหวานที่เกิดจากอ้อย ทั้งเภสัชห้าชนิดภิกษุมีเป็นกรรมสิทธิ์คือรับประเคนแล้วพึงเก็บไว้ฉันได้เจ็ดวัน หากเก็บไว้ฉันเกินกำหนดที่กล่าวเมื่ออรุณย่างเข้าวันที่แปด เภสัชนั้นเป็นนิสกีคือเป็นของจำต้องเสียสละแก่สงฆ์คณะหรือบุคคล วิธีเสียสละแก่สงฆ์มีดังนี้ ภิกษุรูปนั้นพึงเข้าไปหาสงฆ์ห่มผ้าจีวรเฉวียงบ่ากราบเท้าภิกษุผู้แก่พรรษากว่านั่งทากยงประคองอัญชลีแล้วกล่าววาจาเสียสละว่าอิทังเมพันเตเภสัชชังสัตตาหาติกันตังนิสกียังอิมาหังสังคัสสะนิสัชชามิ แปลว่าท่านเจ้าข้าเภสัชนี้ของข้าพเจ้าล่วงเจ็ดวันเป็นของจำจะสละข้าพเจ้าสละเภสัชนี้แก่สงฆ์ดังนี้ ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติภิกษุผู้มีสมรรถภาพเฉลียวฉลาดพึงรับอาบัติ และคืนเภสัชที่เสียสละให้ด้วยยติกรรมวาจาว่าสุนาตุเมพันเตสังโฆ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า เภสัชนี้ของภิกษุผู้มีชื่อนี้เป็นของจำจะสละ เธอสละแล้วแก่สงฆ์ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว สงฆ์พึงให้เภสัชนี้แก่ภิกษุผู้มีชื่อนี้ดังนี้ วิธีเสียสละแก่คณะภิกษุรูปนั้น พึงปฏิบัติเช่นเดียวกับวิธีเสียสละแก่สงฆ์ทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลาย ต่างแต่คำเสียสละและยติกรรมวาจาคืนเภสัช ให้เพียงนิดหน่อยก็คือ คำเสียสละที่กล่าวว่าสังคัสสะพึงเปลี่ยนเป็นอายัสมันตานัง ส่วนยติกรรมวาจาพึงกล่าวว่าพึงสวดว่าสุนันตุเมอายัสมันตา ท่านทั้งหลายขอจงฟังข้าพเจ้า <coughs> เภสัชนี้ของภิกษุผู้มีชื่อนี้เป็นของจำต้องสละเธอสละแล้วแก่ท่านทั้งหลาย แต่ความพร้อมพรั่งของท่านทั้งหลายถึงที่แล้วท่านทั้งหลายพึงให้เภสัชนี้แก่ภิกษุผู้มีชื่อนี้ดังนี้ วิธีเสียสละแก่บุคคลคือภิกษุเจ้าของเภสัช พึงเข้าไปหาภิกษุรูปหนึ่งห่มผ้าจีวรเฉวียงบ่า นั่งในท่าขยงปนมมือกล่าวคำเสียสละว่าเภสัชนี้ของข้าพเจ้า ล่วงเจ็ดวันเป็นของจำจะสละ ข้าพเจ้าสละเภสัชนี้แก่ท่าน ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ภิกษุผู้รับเสียสละนั้น พึงรับอาบัติและคืนเภสัชนั้นเสีย และคืนเภสัชที่เสียสละนั้นให้ด้วยคำว่าข้าพเจ้าให้เภสัชนี้แก่ท่านดังนี้ ลำดับต่อไปนี้จากวิสัชนาในวัสสิกสาติกะสิกขาบทที่สี่ สืบพระบาลีมีใจความว่า ปางเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเสด็จสำราญพระอิริยาบถอยู่ในพระเชตวันวิหาร อารามของท่านคหบดีอนาถาปิณฑิกะ เขตพระนครสาวัตถีคราวครั้งนั้น ประจวบกับสมัยที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตผ้าวัสสิกสาดก กล่าวคือผ้าอาบน้ำฝนแก่มวลภิกษุแล้วฝ่ายภิกษุฉัพพคี ทราบพระพุทธานุญาตได้เป็นอย่างดีจึงแสวงหาผ้าจึงแสวงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนเสียก่อนบ้าง ทำแล้วนุ่งเสียก่อนบ้าง คันผ้านั้นเก่าก็เปลือยกายอาบน้ำฝนกัน บรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายใคร่ต่อสิกขา ต่างก็โพลธนาติเตียนว่าไฉนภิกษุฉัพพคีจึงได้แสวงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนเสียก่อนบ้าง ทำแล้วนุ่งเสียก่อนบ้าง เมื่อผ้าอาบน้ำฝนเก่าแล้วจึงเปลือยกายอาบน้ำฝนเล่า แล้วกราบทูลความเรื่องนั้นแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ทรงสอบถามภิกษุฉัพพคีได้ความจริง สมตามคำที่หมู่ภิกษุกราบทูลทุกประการ จึงมีพระพุทธบัญหารตำหนิโทษโปรดบัญญัติสิกขาบทเป็นพระพุทธอาณาในพระปาติโมกข์ดังนี้ มาโสเสโสคิมหานันติ ภิกขุนา นิสคียังปาจิตติยัง แปลความว่าภิกษุรู้ว่าฤดูฝนยังเหลืออีกหนึ่งเดือน พึงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนได้ รู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีกกึ่งเดือน พึงทำนุ่งได้ถ้าเธอรู้ว่าฤดูร้อนเหลือ ล้ำกว่าหนึ่งเดือนแสวงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำฝน รู้ว่าฤดูร้อนเหลือล้ำกว่ากึ่งเดือนทำนุ่งเป็นนิสกียปาจิตตีดังนี้ อธิบายความแห่งสิกขาบทนี้ว่า ภิกษุรู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีกหนึ่งเดือน พึงแสวงหาผ้าอาบน้ำฝน คือในชั้นต้นพึงเข้าไปหาชาวบ้านบรรดาที่เคยถวายผ้าวัดสิกสาดก กล่าวคือผ้าอาบน้ำฝน แล้วกล่าวอย่างนี้ว่ากาโลวัสสิกสาติกายะ ถึงกาลแห่งผ้าอาบน้ำฝนแล้ว ถึงสมัยแห่งผ้าอาบน้ำฝนแล้วแม้ชาวบ้านเราอื่นก็ถวายผ้าอาบน้ำฝนกันดังนี้ แต่อย่าพูดว่าจงให้ผ้าอาบน้ำฝนแก่อาตมา จงหาผ้าอาบน้ำฝนให้อาตมาหรือจงแลกเปลี่ยนจงจ่ายผ้าอาบน้ำฝนให้อาตมาดังนี้เป็นต้น เมื่อภิกษุนั้นรู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีกกึ่งเดือน ก็พึงทำนุ่งได้ถ้าเธอรู้ว่าฤดูร้อนยังเหลือเกินหนึ่งเดือนแสวงหาและเหลือล้ำกว่ากึ่งเดือน ทำนุ่งห่มผ้าอาบน้ำฝนนั้นจัดเป็นนิสกีคือเป็นของต้อง เป็นของจำต้องเสียสละแก่สงฆ์ คณะหรือบุคคลวิธีเสียสละแก่สงฆ์มีคำเสียสละว่าอิทังเมพันเตวสิกสาติกะจีวลัง เป็นอาทิแปลว่าท่านเจ้าข้าจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนผืนนี้ของข้าพเจ้า แสวงหาได้มาในฤดูร้อนซึ่งยังเหลืออยู่เกินกว่าหนึ่งเดือน ทำนุ่งในฤดูร้อนซึ่งยังเหลือเกินกว่ากึ่งเดือนเป็นของจำจะสละ ข้าพเจ้าสละจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนผืนนี้แก่สงฆ์ดังนี้ ถ้าเสียสละแก่คณะคำว่าสังฆัสสะพึงเปลี่ยนเป็นอายสมันตานัง แปลว่าแก่ท่านทั้งหลาย ถ้าเสียสละแก่บุคคลพึงเปลี่ยนเป็นอายสมโตแปลว่าแก่ท่าน ส่วนวิธีให้ผ้าผืนนั้นพยัปตาภิกษุพึงสวดประกาศให้สงฆ์ทราบโดยยติกรรมวาจาว่าสุนาตุเมพันเตสังโฆ <coughs> ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าจีวร คือผ้าอาบน้ำฝนผืนนี้ของภิกษุผู้มีชื่อนี้เป็นของจำจะสละ เธอสละแล้วแก่สงฆ์ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว สงฆ์พึงให้จีวรคือผ้าอาบน้ำฝนผืนนี้แก่ภิกษุผู้มีชื่อนี้ดังนี้ ส่วนคำให้คืนผ้าสำหรับคณะนั้นพยัตตภิกษุพึงผ่อนผันเปลี่ยนถ้อยคำ ตามในดังกล่าวมาในวิธีเสียสละแก่สงฆ์แต่คำให้คืนสำหรับบุคคลพึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าให้จีวรคือผ้าอาบน้ำฝนผืนนี้แก่ท่าน มีในดังรับประทานวิสัชนามาด้วยประการฉนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
หันธรรมยังวินัยกาถา สาธุกาลังกโลมา